สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในแปลงหญ้านะคะลูซี่จากคุณแม่เจเจท่านเมตตาซื้อให้นะคะ พี่มอส วันนี้ก็จะตัดไปให้พี่มอสนะคะ กินขอบพระคุณคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะแม่ตาบุญหนุนนำบุญรักษา เทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เราไม่ได้เอาเครื่องนะคะเอาเกี่ยวเอาเลยนะคะ วันนี้เกี่ยวเข้าหรือเปล่าเนาะ ว่าเครื่องตัดหญ้าแม่มอสมันต้องเปลี่ยนใบตัดนะคะ แม่มอสก็เลยไม่ได้เปลี่ยนใบตัด นี่ค่ะ เรามาลุยนะคะ ตัดหญ้าใบข้าว เอ้ยไม่ใช่หญ้าใบข้าวหญ้าลูซี่ หญ้าลูซี่นะคะลูซี่ มากันเลยค่ะ คิดถึงสมัยเกี่ยวข้าวนะเนี่ย เมื่อก่อนก็ใช้เกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเกี่ยวแล้ว รถปื๊ดเดียว โอ้เกี่ยวก็ไม่ คมอีกต่างหากนี่ นี้พี่มดแซ่บๆนะคะลองเอาไปให้พี่มดกินดู เขาจะกินไหม หญ้านี้ต้องเกี่ยวช่วงเช้าๆนะกลางวันเกี่ยวไม่ได้แน่นอนเลย เพราะว่า หญ้ามันเป็นขน หญ้าเป็นขนโอ้โอ้ยลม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  ถ้ากลางวันร้อนๆนี่เกี่ยวไม่ได้เด้นี่คัน จ๊ะเอ มาเด้อแม่ๆมาช่วยกันเกี่ยวหญ้าไปให้พี่มด โอ้ยลืมเอาน้ำมากินนะนี่ อย่าบอกว่ามีงูขดอยู่เด้อ ถ้างูอยู่ตัวใครตัวมัน คิดถึงสมัยเกี่ยวข้าวนะนี่ โอ้ยเกี่ยวก็ไม่คม โอ้เสียงคนเขาเรียกเก็บเห็ดกันด้วยนี่ กินไม่กินก็รู้วันนี้แหละพี่มอสย่าลูซี่นี่ เขาก็จะซอยนะคะซอยเป็นล็อกเป็นล็อก เดี๋ยวแม่มอสจะให้ดูเขาซอยแบบไหน เดี๋ยวแม่มอสจะให้ดูนะคะว่าเขาซอยกันแบบไหน นี่นะคะ ซอยจากนะคะ ไม้ตรงนี้ ไปถึงนะคะ ถุงขาวๆนะคะนูนที่อยู่ตรงนู้นนะคะ นั่นคือจุดตรงกลาง แล้วก็ นี่นะคะ ล็อกหนึ่ง ล็อกหนึ่งนะคะ จากไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ไปถึงถุงขาวๆ ก็มีกันหลายเชือกนะคะ ที่คุณแม่ท่านได้เมตตา ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะ โอ้ยตกตกตก เดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวกันต่อเลย เป็นหญ้าลูซี่นะคะ จากทางโครงการ ที่คุณแม่เจเจนะคะ ที่ท่านได้เมตตา แบ่งให้กันเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะเนาะ ช้างหลายๆเชือกเลยนะ ต้องเคี่ยวคุ้มๆ เอาขึ้นรถ เบนซ์พี่มอสก่อน นี่นะคะหญ้านี้มันจะเป็นแบบก้านแข็งๆนะคะ แล้วก็ขน ดูว่าช้างจะกินไหม บางเชือกก็กินนะคะ บางเชือกก็ไม่กินมั้ง แต่ถ้าเป็นช้างตัวผู้คงไม่เหลือแล้วนี่ เพราะว่าช้างตัวผู้จะกินไม่เลือกเหมือนช้างพังเนาะ ช้างพังนี่จะกินเลือกเลือกหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกช้างพลายนี่กินไม่เลือก ออกไปสักเต็มซาเล้งเนาะนะคะเนาะ ให้พี่มอสกินดูก่อน เยอะ เคียวมันไม่คม ดึงตูดโด่งยังไงก็ไม่ขาด เคียวไม่ค่อยได้ใช้งาน เกี่ยวข้าวก็ใช้แต่เครื่องรถเกี่ยว ทีนี้เคียวไม่ได้ทำงานเลย ทีนี้ขี้เกียจก็เลยไม่คม ไม่ได้เอาเครื่องมาลงข้างทางให้เขาเลย เครื่องมันต้องใช้แบบวงจักร พี่มอสยังไม่ได้ซื้อมา เลยใช้เกลียวเกี่ยวเอาก่อน เก็บขึ้นรถไปให้พี่มอสกัน สวยเลย สวยเลยล็อกหน่อยนึง ลืม เงยขึ้นมา เอ้า มันเลยล็อกเราหน่อยนึง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวเพลินไปหน่อย นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาขึ้นเบนซ์ นี่ค่ะ ขึ้นเบนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เอาไปให้พี่มดกินดูนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพี่มดเลยนะคะ หญ้าของเราก็มาถึงบ้านพี่มดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มดจะเอาไปให้พี่มดลองกินดูเนาะ ว่าจะกินไหมนี่ เอ็งจ้าบุญจ้าบัดไก่ละเนี่ย นี่นะคะ หญ้าใบ หญ้าลูซี่ หญ้าลูซี่ เดี๋ยวลองให้พี่มดกินดู กินไหมนอ มดอาหารใหม่ นี่อาหารใหม่นี่ เขียวๆเลย กินไหมนั่น ดม ดม <laughs> ดมดูก่อน ดมดูก่อน หอมไหม ดมดูก่อน กินหมดแล้วพี่มดน่ะนะ กินแต่ยอด เดี๋ยวก็เก็บกินหมดนะคะ ลองได้กินแบบนี้แหละ แสดงว่าพี่มดกินอยู่นะคะนี่ อร่อยไหม อาหารใหม่เลย นี่ ใหม่ ใหม่ล่าสุด หญ้าลูซี่เคยได้กินบ่พี่มด ได้กินแต่หญ้าใบข้าว นั้น ปุ่นน่ะ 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 กินแต่ยอดปุ่นน่ะ นี่นะคะ ลองทดสอบให้พี่มดกินนะคะ แสดงตกลงว่าพี่มดกิน ไอ้ดวริมได้ ดวเท้าบ่ ไงเนี่ยไปปุ๊ไงนี่ อร่อยไหม หูย แซ่บหลาย เอาเลยพี่มอสจัดการลูกจัดการ เดี๋ยวแม่ไปเกี่ยวให้อีก ต้องเกี่ยวกินสดๆ มีการดมดูอีกเด้อ ดูมือพี่มอสนะ ดม ดู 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 เขาจะดมดูก่อน จกหาอะไรเยอะนั่นเยอะ ขอบพระคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะ แม่จ๋า บุญหนุนนำบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ที่เมตตาหญ้ารูซี่ให้กับพลายมอสนะคะ บุญหนุนนำนะคะแม่ สาธุบุญที่ได้เมตตานะคะ ให้กับชาวช้างนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญคุณแม่เจเจ ฝากเมตตาช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ หนึ่งสะพานบุญให้กับช่องเล็กๆ พลายมอสกับควาญหญิงด้วยนะคะ คลิปนี้แม่มดก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ